ยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คือบ้านพี่เข้มและเราก็กำลัง Rush Duel นะครับ นี่เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยดูสิมีคนมารอเราอยู่ที่ปลายทาง เขาเป็นใครในหัวขาวนะหัวขาวครีม หน้าตาเหมือนชูครีมหรืออะไรสักอย่าง นี่เนล
Hmm.
ในที่สุดนายก็ทำมันได้ ทำอะไร เนล
Hmm.
ฉันขอโทษด้วยนะสำหรับ action การกระทำของเซบาสเตียน เขาน่ะอืม ไม่ acting ตามที่ฉันสั่งเลย ดูเหมือนว่าเขาจะแคร์พวกเธอมากไปหน่อย แต่ยังไงก็ตามมาเริ่มการ Final Duel กันเถอะ ยูกะโอโดะ ฉันเห็นนะความเป็นไปได้ สำหรับอนาคต ที่จะ Rush Duel แต่ว่านั่นแหละความเป็นไปได้นะ หรือว่าจะมีคนหนึ่งโดนทำลาย ฉันจะต้องเป็นผู้นำเหตุการณ์นี้ ฉันจะนำแผนของโกฮะ ดูเหมือนว่าจากตอนที่แล้วเนี่ย เราต้องฝ่าฟัน นะ มายังชั้นใต้ดินของดินแดนโกฮะแห่งนี้
Ooh.
ไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องอันนี้เนี่ยเขียนตาม เอ่อเรียกว่าเขียนตาม เนื้อหาในอนิเมะเลยเป๊ะๆหรือเปล่านะพี่เข้มไม่แน่ใจ เอาดูเหมือนว่าเซบาสเตียนมันจะแฮ็กเข้าไปในดิสของผู้เล่นต่างๆ
What? Uh,
อย่าทำแบบนั้นนี่ไง เอ ไอ ของเขาโดน corrupt ไปแล้ว มัน hack system นี่หว่า อ่าดูเหมือนว่าไอ้นี่จะเป็นตัวร้าย นั่นก็หมายความว่า เนลน่ะสามารถที่จะ Maximum Monster Summon ได้แต่ว่าพวกเราทำไม่ได้งั้นเหรอ อ๋อไม่เป็นไรให้พี่เข้มใช้ deck ของพี่เข้มก็ได้นะ
I'm loading the road to freedom!
อ่าแล้วดูเหมือนว่ามันจะต้องใช้ license card นะพวกนี้ก็ยินดีที่จะสละ license card
I'll load my road to victory!
เออเออพังกันหมด ดูเหมือนโดรนเดินอะไรนี่พากันพังกันหมดนะ
My oh my.
The world is full. Now let's rush duel.
โอเค ได้เวลา Rush Duel แล้ว แล้วดูเหมือนว่า deck ที่มันให้เราใช้เนี่ยจะต้องเป็น deck พิเศษที่เราเพิ่งได้รับมาเมื่อ part ก่อนๆนี้ คือเราใช้ deck ประจำเราไม่ได้ ต้อง deck นี้เท่านั้นนะ โอเค เราไปเข้มปะทะกับเนลแล้วนะ ไป โอ้ยแพ้ แพ้ทำไงดี เราต้องเล่นก่อนเหรอ แล้วอะไรเนี่ย แล้ว deck นี้เป็น deck ที่พี่เข้มไม่ได้เตรียมตัวเล่นมาก่อนเลย ขอดูหน่อยซิกับดักอะไรเนี่ย Monster De Declare an Attack Attacking Monster lose Attack Same type in your opponent graveyard ดูเหมือนว่าถ้าศัตรูตีเรา มันจะลด ลด Attack ตามจำนวน ตามจำนวนที่มีในสุสานนะ แต่ว่า อืม ยังไม่ได้ใช้ และนี่ เลเวล สี่ และนี่ เลเวล อะไรเนี่ย add หนึ่ง Kuribot from graveyard to your hand โอ้ แต่ต้องจ่าย ห้าร้อย life point ว่ะ แล้วเราก็ต้องไม่มี monster อื่นๆแล้วด้วย โอเค เราเซตไปก่อน และอันนี้ทำอะไรได้นะ โอ้ อันนี้เป็นตัว Maximize เราต้องเก็บไว้ ไม่ได้ และอันนี้ล่ะ สองพันสี่ร้อย มา ลงไอ้นี่ สองพันสี่ร้อย เป็นไง น่ากลัวไหม นี่ ไง ดูหน้าตาซะก่อน นี่ จินโส เป็นไง น่ากลัวไหม ขนาดพี่เข้มเป็นเจ้าของการ์ดใบนี้พี่เข้มยังกลัวเลย และเอฟเฟกต์ของมันก็คือห้ามใช้กับดัก และพี่เข้มก็จะเซตการ์ดกับดัก ไม่ได้เพื่อเอาไว้ใช้นะ แต่ว่า แต่ว่าคือพี่เข้มจำเป็นต้องเซตมันนะนะ เพื่อจะได้จั่วเยอะๆนะ เพื่อจะได้ maximize monster ออกมา ไอ deck ประเภท maximize เนี่ยพี่เข้มก็ไม่ค่อยถนัดซะด้วย คือเราต้องจั่วจนหมดกองไหม ถ้า ถ้าการ์ด monster maximize มันไปอยู่ใต้กองก็ซวยอ่ะ อืม อ่ะ ดูซิได้ไหม นี่อะไรเนี่ย ไม่ได้ จริงๆมัน activate ได้นี่นะ แต่ว่าพี่เข้มไม่เคยใช้มาก่อนเลยอะ send หนึ่งการ์ดจากมือลงสุสาน choose one face up monster on your field this turn เพิ่ม attack สี่ร้อย เอาไว้เพิ่ม attack สี่ร้อย Send any number of monster from your hand to graveyard ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมากๆ ไม่เข้าใจเด็กนี้พี่เข้มไม่สามารถเล่นและแล้วเข้าใจได้ และการ์ดใบนี้มันดีกว่าหรือเปล่า หรือใบนี้ดีกว่า คือมันเหมือนเอาไว้จั่วปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม อ่ะ ลองจั่วสิ วาย มันต้องทิ้งสองใบนี้เหรอ เออ พี่เข้มไม่รู้ด้วยแล้วล่ะ
Light up! Lightning Volcador!
ไปเลยเนี่ย Lightning Volcandor อันนี้คืออาการของคนที่เล่นเด็กที่เล่นไม่ถนัดนะเพื่อนๆนะ นี่อาการมันจะเป็นอย่างนี้ อุ้ย อะไรแล้วมันใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ โอเคใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไป Battle Phase ตี ตีไปก่อน โอ้โห เสียงดนตรีดูแบบชั่วร้ายมาก เสียงดนตรีมันดูแบบชั่วร้ายมากเพื่อนๆไหวไหมเนี่ย เว้ยมันมันมันผ่าน turn มันจบ turn แล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ นี่ไงการ์ดที่เราต้องตามหาอีกใบหนึ่ง แต่มันลงสุสานไปแล้วใบหนึ่ง การไม่ได้ทำอะไรได้เนี่ยพี่เข้มไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่ว่า ลอง ลองกดใช้มันดูสิ เออ เอาใบนี้ได้ไหม และอะไรยังไงและ select ใบหนึ่งเหรอ อ๋อมันเป็นการบวก attack เฉยๆไม่มีอะไร งงกับ เกมแต่ก็ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร <laughs> พ่วงให้นี่ พ่วงไปอีกทีนี่ เฮ้ยพี่เข้มอาจจะชนะมันได้ อุ้ยเอาแล้วมันส่งอะไรมา อุ้ยมันเอาการ์ดกับดักมา โอ้โหมันเพิ่ม มันเพิ่ม attack สูงมาก หุย โอ้โห หุย หุย โอ้โห นี่ไงการ์ด การ์ดอีกใบหนึ่ง ใช่ไหมที่เราต้องการแต่เลเวลมันตั้งสิบ ให้ตายเถอะ แต่การ์ดใบหนึ่งนี่เราทิ้งมันไปแล้ว เอาล่ะเราต้องใช้คูลิบอท ใช้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้เหรอ อ๋อเราต้องไม่มี monster ในในสนามเลย โอ้อย่างนี้ แย่ดิ <coughs> ไปตีมันไป อ้าวชนะแล้วเหรอ
End this duel!
ออกมากันเต็ม อ้าว ชนะแล้วเหรอ อ้าวเพื่อนๆพี่เข้มชนะว่ะ โอเคคือ พี่เข้มชนะเนี่ยพี่เข้มคิดว่าศัตรูของเราเนี่ยมือมันเน่า นะคือ <laughs> คือเราก็เลยชนะแบบฟุกๆไง นี่เรียกขวัญเรียกขวัญ เนี่ยปิ๊งก็ให้เป็นไงปิ๊งไหม สปิริตของนายเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่ฉันจินตนาการไว้เลย คุณเล่พวกเราทำได้แล้ว
Nice!
โอ้เจ๋งมากเลยเห็นไหม สปิริตของเรามันแจ่มกว่าเดิมเยอะ
Hmm.
ตอนนี้เราก็ได้เนวมาเป็นพวกแล้วใช่ไหม วันต่อมา ว้าว ฉันมีข่าวใหญ่มาบอก มันเป็น Big Bang News เลยทีเดียวล่ะ พวกเราน่ะมี winner แห่งโกฮะ Rush Duel Battle Royale แล้ว ยินดีด้วย นายทำได้ เราในที่สุดก็ทำได้ คือชนะแบบงงๆไง อ่าแล้วทีนี้มันก็ให้เราอธิษฐาน
Nice, nice! What? What? Oh, wow.
อ่า แล้วเราก็เอาเด็กเนี้ยคืนให้กับยูกะไป สรุปว่าเด็กเมื่อกี้เรายืมยูกะมา
Let's duel! This is getting good! Let's rush duel!
โอเคเพื่อนๆ มัน บังเอิญว่าบอร์ดของคอมมันจั่วเน่านะ แล้วพี่เข้มจริงๆไม่ถนัดเด็กนี้ แต่ว่าก็ชนะมาได้แบบ เออ แบบแบบงงๆอ่ะ แต่มันก็ชนะนะ ในที่สุดเราก็น็อกเกมนี้แล้วเห็นไหม หนุกไหม ใช้ได้เลย เดี๋ยวเรารอให้มันแบบว่า เนี่ยตัวอักษรมันขึ้นขึ้นไปก่อน อันนี้ก็เป็นเครดิตเกมนะ เวลาเราเล่นเกมจบก็จะมีเอ่อเครดิตเกมแบบนี้ขึ้นนะ แต่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยในช่องเรานะ เพราะเราสับไปเล่นเกมนั้นเกมนี้ไม่จบสักเกมนะ <laughs> แต่เกมนี้เล่นมันเล่นจบไง เห็นไหม ดีไหม ก็นานๆครั้งนะพี่เข้มก็จะเล่นเกมจบนะ ก็ไม่ใช่บ่อยครั้ง ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเกมนั้นทีเกมนี้ที ส่วนใหญ่แล้วพี่เข้มก็จะชอบแบบนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย เป็นไงหนุกไหม หนุกแบบงงๆนะ part เนี้ยพี่เข้มก็จบแบบงงๆเหมือนกัน พี่เข้มไม่แน่ใจว่าในการแข่ง ยูกิเนี่ยปกติแล้วเนี่ย เขาแข่งเอากี่รอบวะหรือว่าแข่งรอบเดียวก็คือรู้ผลเลย เพราะถ้าแข่งรอบเดียวแล้วรู้ผลเลยเนี่ยบางทีมันถ้าดวงซวยอะมือมันเน่า แล้วมันก็จะแพ้แบบงงๆแพ้แบบมือเน่าอย่างเงี้ย มือเน่าในที่ไม่ได้หมายความว่ามือติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะแต่หมายถึงว่า เอ่อ มือมือซวยไงจับได้การไม่ดีอย่างเงี้ย เฮ้ยยังไม่จบ Rush Duel Battle Royale น่ะ Extended อะไรวะ ยังไม่จบอ่ะ ไอ้สองคนนี้ใครอ่ะ เนี่ยในเดือนเวลาต่อมาเนี่ยมันจบไปแล้ว First ever Go Ha Rush Duel Battle Royale Battle Royale ครั้งแรกเนี่ยมันจบลงไปแล้วห้าเดือน
Wow! Wee! Woo!
I'm getting pumped! You're looking at the future king of duels! Sheesh.
และมันก็มี extra bonus สำหรับการ removing restraint on deck building เหมือนตอนนี้เราจะจัด deck ได้แล้วเพื่อนๆ
This is getting good! Hi!
ดีเลย
What?
โอ้อะไรเคอรี่อะไรจากใครมาจากไหน อ่ะ นี่ไงเห็นไหมตอนนี้เรา create new deck ได้แล้ว เราจัด deck ได้แล้ว หรือว่าที่เล่นผ่านมาตลอดเนี่ย มันคือบทซ้อมของเกมทั้งหมดเลย เล่นมาตั้งหลาย part นะ อันนี้คือเนื้อหาหลังจบเกมหรือเนื้อหาตอนกำลังซ้อมเล่นเกม พี่เข้มไม่เข้าใจ อ๋อ นี่มันคือการ์ด finish ก็คือรวบรวมการ์ดเหมือนแบบเหมือนโปเกเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะบอกว่าการ์ดใบไหนเรามีบ้างใบไหนยังไม่มี อ่า ตอนนี้คือการ์ดแคตตาล็อกนะ มันมีเจ็ดร้อยกว่าใบเลยเหรอ พี่เข้มคิดว่ามันมีสามร้อยใบ บางใบยังไม่มีนะ การ์ดมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ พี่เข้มเห็นว่ามันก็เป็น deck ซ้ำๆอ่ะ อ่ะ ตอนนี้เหมือนเราจะทำการจัด จัด deck เองได้แล้วเพื่อนๆ อ่า นี่คือการจัด deck เองนะ เราจะ create หรือว่าจะ copy จาก deck อื่นมาก็ได้เพื่อนๆ เห็นไหมมัน copy มาจาก deck เดิมๆได้ ได้เวลาจัด deck เอง เห็นไหมมันจัด deck เองได้แล้ว อันนี้เราก๊อปมาแล้วเราก็เอา เอาบางใบของ deck นี้ออก แล้วก็เอาใบดีๆใส่เข้าไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เข้มค่อยมาจัดแล้วกันเนาะ แต่ว่า part นี้เราชนะเจ้าเนลแล้ว แล้วดูเหมือนว่าเราจะน็อกเกมแล้วนะ มันน็อกครึ่งแรกเหรอ หรือว่ามันมีครึ่งหลังอีก เพราะดูมันไม่มีเนื้อเรื่องให้เราตามแล้วนะ เออ มันก็หมดแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีเนื้อเรื่องหลังจากนี้ไหม เพราะมันเห็นพี่เข้มเห็นมีตัวปริศนาอะไรอยู่นะ แล้วพี่เข้มต้องไล่ตีการ์ดและเก็บการ์ดให้ครบทุกใบในนี้หรือเปล่า ใช่ไหม อ่ะ save ก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เข้ม save ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่เข้มจะหาคำตอบมาบอกเพื่อนๆนะ เพราะตอนนี้ก็เหมือน map พวกนี้เราไปทั่วแล้วอะ เหมือนเราชนะหมดแล้วอะ เออ อันเดอร์กง underground อะไรเนี่ยเราไปหมดละ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยครับ